นะครับตัวอย่างลูกของดอกคูณนะฮะ ลำตัวสวยเหมือนพ่อเลยนะครับ แม่พันธุ์ควายก็จากอุทัย
ครับ
เป็นหลักเลย
ครับผม
อืม ดูลำตัวนะครับ สวย อัตลักษณ์ชัดเจนสวยงามนะครับ ท้ายดีเนาะ ลูกดอกคูณเนี่ยท้ายดีมากเลย ให้เจ้าของควายพูดเขาคงไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวผมพูดเอง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ไม่โฆษณาควายเราดีกว่า
เออพูด เออโฆษณาของตัวเองเดี๋ยวให้คนอื่นพูดดีกว่าเนาะ ตอนนี้เรทราคาอย่างที่บอกนะครับก็คือห้าหมื่น แล้วก็ ตัวผู้นะ
ครับตัวผู้ก็
ห้าหมื่นไปจนไม่เกินแสนเนาะอ่ะอาจจะมีตัวดีไม่ดี ห้าหมื่นถึงเลยนะ
ห้าหมื่นก็ตัวผู้ราคาเราขายผมขายประมาณห้าหมื่นแต่ตัวเมียก็
เจ็ด
ราคาเจ็ดหมื่นถึงไม่เกินแสน
อ่าเจ็ดหมื่นไม่เกินแสนเนาะอืมก็
ครับผม
ก็ทุกตัวก็ไม่เกินแสน
ครับ
อืม
ทุกตัวเลยไม่เกินไม่มีเกิน
อืม ไม่ว่าจะเป็นช่วงยุคควายราคาแพง
ทุก ตั้งตั้งแต่ เจ็ดตั้งแต่หกเจ็ดปีที่แล้วที่ราคาแรงจนตอนตอนนี้แหละ
ก็เท่าเดิม
ครับขายเท่าเดิมหมด
อืมเท่าเดิม อันนี้เพื่อพี่น้องเกษตรกรตัวจริงที่
มาแบ่ง
อยากแบ่งไปเลี้ยงจริงๆใช่ไหม
ครับถ้าเกิดไม่เข้ามาคุยกันได้ครับราคาต่อรองหรือว่าไม่มีจริงๆมาคุยกัน
อืม อืม ครับ